Mitsubishi Pajero Sport 2.4 GT เกียร์ออโต้ปี 2018 โปรโมชั่นของเราที่ 688,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถครอบครัวสภาพสวยมาก ๆ เลยค่ะ ขับดีสุด ๆ ประวัติดีฟรีดาวน์จัดเต็มได้เลย ส่งเดือนละ 12,000 บาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ 24,000 บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ สวยจัดสวยจริงน่าใช้ค่ะ มี rack หลังคาด้านบนอีกต่างหาก ติดฟิล์มเรียบร้อย แม็กก็ลายสวยค่ะ คันนี้ full option เลยนะคะ ภายในสปอร์ตมาก ๆ เลยค่ะ เป็นเบาะหนังสีดำปรับไฟฟ้า push start กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กุญแจรีโมท แอร์แบ็ก พวงมาลัย multifunction กล้องส่องถอย 360 องศาค่ะ หรูหราดูดีมาก ๆ เลยค่ะ มีแอร์ตอนบนอีกต่างหากค่ะ เย็นทั่วถึงเลยค่ะ เรื่องความกว้างไม่ต้องห่วงเลยค่ะ เบาะหลังพับได้ขนของได้เยอะมาก ๆ เลยค่ะ คุ้มสุด ๆ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ 0925050858 ติดต่อแอมค่ะ